สวัสดีครับ อันนี้ก็เข้าพาเข้ามาดูสวนน้องโอมนะครับผม วันนี้ก็พามาดูตรงว่าปลูกพืชเสริมราก อันนี้จะเป็นต้นอะโวคาโด เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ เราปลูกเสริมเพื่อให้ต้นแข็งแรง เวลา อืม เขาหาสารอาหาร เขาจะได้แข็งแรงขึ้นเวลาลมพัด อันนี้ ตัวนี้จะเป็นพี่ที่สวนก็ทำ เขาจะเอาต้นอะโวคาโดเม็ดมันมาปลูกไว้ตรงนี้ พอมันขึ้นได้ขนาด เขาก็จะทาบกิ่งเข้ากับต้นกล้าที่เอามา เพราะว่าต้นกล้าที่เราเอามาปลูกเนี่ย มันจะไม่มีรากแก้วนะครับผม มันจะไม่มีรากแก้ว เวลาลมพัดก็จะล้มเลย แต่ถ้าเป็นปลูกด้วยเม็ด มันจะมีรากแก้ว มันก็ช่วยประคับประคอง ต้นที่เราปลูกด้วยที่มีรากแก้ว หรือกิ่งตอน แล้วก็เสริม เสริมรากให้แข็งแรงขึ้น หาสารอาหารได้เยอะขึ้น ก็จะทำให้ต้นอะโวคาโดเราแข็งแรงขึ้น นี้ที่สวนนี้จะทำอยู่ สองสาม ต้นครับ แล้วก็ต้นมะยงชิดทำจะปลูกเสริมเข้าไปนะครับ ปลูกเสริมเข้าไป ง่ายๆนะครับ จะช่วยทำให้ต้นเราแข็งแรงขึ้น